เรามาดูรูปคดีกันหน่อยไหมพี่พศว่าณตอนนี้ตำรวจเขาแจ้งข้อหาคุณสมรักไว้ว่ายังไงบ้างโดนไปกี่ข้อหาณตอนนี้
โดนไปเนี่ย3ข้อกล่าวหาคือ
ค่ะ
1 พรากผู้เยาว์อายุกว่า15 ปีนะครับแต่ยังไม่เกิน18
ค่ะ
ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารนะครับ 2พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิด
อือฮึ
ครองธรรมนะครับหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
3กระทำอนาจารโอ้โหถ้าแบบเจอแบบนี้จริงๆพี่สมรักก็หนักนะเนี่ย
แล้วประเด็นสำคัญคือในโลกออนไลน์ตอนนี้มีการแชร์ภาพผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นเด็กวัย17นะคะขอเตือนนะไม่ว่าภาพเนี่ยเป็นของน้อง จริงหรือไม่จริงนะใครที่แพร่ภาพไปนะคะก็จะมีความผิดทั้งสิ้นนะเนื่องจากน้องยังเป็นเยาวชนนะและมีกฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชนหากนำภาพหรือคลิปของบุคคลอื่นมาเขียนหรือว่าทำข้อความให้เกิดความเข้าใจผิดนะยังมีความผิดตามกฎหมาย PDPA หรือพรบคอมพิวเตอร์อีกด้วยเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะแชร์ภาพใครก็ตามที่เป็นรูปโป๊เปลือยจะเป็นตัวจริงตัวปลอมอะไรก็ตามคุณผิดนะคะระวังด้วยนะ
เราก็แบบว่า ยุ่งเรื่องชาวบ้านพอประมาณอย่าเยอะเกิน
เหมือนพวกเราอย่างเงี้ยเบรกหน่อยไหมล่ะฮะ
นิดๆหน่อยๆเบรก
นิดๆหน่อยๆ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง